มีเก๊โรงเรียนไหมลูก แล้วเมื่อก่อนที่เขาวางพวกแก้วน้ำพวกอะไรหลังห้องเรียนอะไม่มีใช่ไหมที่เป็นชั้นๆน่ะ
มีแต่เขาไม่วางหนังสือ
อ๋อ แล้วอันนี้สามารถไว้ เออวางไว้แบบแถวใต้ตรงใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่รู้แต่กลัวเพื่อนจะหยิบไปเล่นไม่เอา
อ๋อ ห่วง ห่วงเป็นห่วงของ เอาเดินไปด้านนู้น ไปด้านนู้น ไม่ถ้าเป็นแบบนี้นะเล่นทุกวันอ่ะแบบนี้จะเอาไว้ เออไม่โดนเลยแบบนี้จะเอาไว้ใต้ เขาเรียกว่าอะไรไว้หลังห้องก็ได้วางไว้ใต้โต๊ะนักเรียนว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้
มันแล้วแต่คน
เหรอ แต่อันเนี้ย อันเนี้ยต้องเอากลับแล้วเพราะมันเป็นลุงแต่ว่าถ้าเป็นไม้นะ ตอนแรกเพื่อนหนูถามว่าไงนายเอามาไหมใช่ไหม นายจะเอามาหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่าแสดงว่า
ถ้าจะถามขนาดนั้นหนูก็จะเอาไป
แสดงว่าเพื่อนอยากเล่น <laughs> แล้วที่หนูบอกว่า
มันจะวินบอกว่าจะเอามา
ไม่ได้ที่เพื่อนหนูบอกว่าอะไรที่หนูบอกว่าอะไรนะถุงมันขาดแล้วเราไม่ค่อยอยากเอาไปอะอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า แล้วบอกบอกพี่ๆก็ไปเดี๋ยวหนูเข้าเรียนแล้วนะครับพี่ๆนะ
ก็ ดีค่ะ